ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้เนี่ยครูนิกจะมาสอนการทำแบบทดสอบนะคะจาก Google Form นะคะ และอัปโหลดลิงก์ลง YouTube นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เรามาที่ Google Chrome ของเรานะคะ เพื่อที่จะทำการเปิด Google Form นะคะทำแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบที่ใช้เนี่ยเราสามารถใช้ Gmail ส่วนตัวของเราได้เลยค่ะพอเรามาที่หน้าเว็บ Google เราแล้วนะคะ ให้เรามาที่แอปของ Google นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ 9 จุดนะคะ อยู่มุมบนขวามือนะคะ กดลงมาเลยค่ะ มาที่ฟอร์มนะคะเสร็จแล้วนะคะ Start a new form นะคะ เราจะเริ่มทำแบบทดสอบกันใหม่นะคะ ให้เราคลิกไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เรามาตั้งชื่อนะคะ ที่มุมบนซ้ายมือนะคะ เราก็จะใช้คำว่า แบบทดสอบวิชาภาษาอังกฤษค่ะแบบทดสอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ โจทย์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ choose the correct answer ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใส่คำถามกันค่ะสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องให้นักเรียนกรอกนะคะ ก็จะเป็นชื่อ นามสกุล อันนี้เราก็จะต้องจำเป็นที่จะให้เขาตอบนะคะ เราก็เลือกคลิกที่จำเป็น แล้วก็ส่วนสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ก็จะมี short answer paragraph multiple choice นะคะ check box drop down นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเลือกเป็น short answer ก็คือให้เขาตอบคำถามสั้นๆของเรานะคะ ก็คือชื่อนามสกุลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเพิ่มคำถามโดยมาที่ add question นะคะ เป็นสัญลักษณ์บวกนะคะ ทางด้านขวามือที่อยู่ตรงนี้นะคะ กดเลยค่ะ ตรงนี้เราจะใส่ชั้นนะคะ เป็น short answer ค่ะจำเป็นเหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่อีก เราก็จะเป็นเลขที่ค่ะ เลขที่ตรงนี้นะคะจะเป็น drop down ค่ะ เราก็จะใส่ให้เขากรอกตั้งแต่ 1 ถึง 10 นะคะสมมติว่าเด็กเรามี 10 คนเสร็จแล้วนะคะจำเป็นเหมือนกัน ต่อไปนะคะในส่วนของคำถามนะคะ เราก็จะมากดตรงนี้ add question อีกหนึ่งครั้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่คำถามกันนะคะคำถามเนี่ยเราก็เตรียมไฟล์ไว้แล้วเพื่อที่จะเป็นความรวดเร็วนะคะอันนี้เราจะใส่รูปเข้าไปในคำถามด้วยนะคะ กดที่สัญลักษณ์รูปภาพตรงนี้เลยนะคะเราก็มาเลือกของเรานะคะ รูปภาพเรามาแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่คำตอบเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ 1 ข้ออันนี้ก็คือจำเป็นจะต้องตอบเหมือนกัน เราก็จะไปข้อที่ 2 กันนะคะ กดบวกตรงนี้เลยค่ะ ใส่รูปภาพเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ อันนี้ก็จำเป็นจะต้องตอบเหมือนกันนะคะ เรามาแอดคำถามอีกข้อที่ 3 ของเรานะคะ อันนี้ใส่รูปภาพเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่คำตอบกันนะคะ จำเป็นอีกเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาบวกคำถามเลยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่รูปภาพเหมือนเดิม จำเป็นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็กดบวกเลยค่ะ ถามข้อที่ 5 กันนะคะ อันนี้เราก็จะใส่รูปภาพเข้าไป มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน ต่อไปนะคะจะเป็นคำถามในส่วนของอัตนัยนะคะ กดบวกตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะใส่คำถามลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ คำถามของเรานี่ เราก็จะใส่รูปเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเป็นคำถามอัตนัยนะคะ เราจะมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น short answer นะคะ เสร็จแล้วนะคะจำเป็นเหมือนกัน ต่อไปนะคะ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น short answer นะคะจำเป็นอีกเหมือนกัน เดี๋ยวเราเปลี่ยน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็น short answer นะคะ เราก็บวกเลยค่ะ เราก็มาใส่รูปภาพเหมือนเดิมค่ะ จนครบ 10 ข้อเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น short answer เหมือนกันค่ะจำเป็นเหมือนกันนะคะวิธีที่จะไวอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เราจะทำสำเนาค่ะในข้อที่ 10 กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลัดนะคะเดี๋ยวเข้ามาใส่ อันนี้ก็จะเป็น short answer นะคะ รูปภาพเราก็จะเช้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ 10 ข้อของเรานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่คำตอบกันค่ะ ให้มาที่เครื่องมือ setting ตรงนี้นะคะ เลือก make this a quiz นะคะ ก็คือตอบทันทีเลย แล้วก็กด save เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาป้อนคำตอบกัน อันนี้ก็จะเป็น answer key เราก็จะใส่คำตอบพร้อมกับใส่คะแนนนะคะ ที่เราจะต้องการให้นะคะ one point นะคะ ข้อที่2ที่เรา answer key นะคะ sunny อ้าวคำตอบของเราซ้ำนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราแก้ก่อนนะคะ อันนี้เราก็แก้แล้วนะคะ แล้วก็มา add answer key กัน ก็จะเป็นอันนี้ it snow นะคะ เราก็ใส่ point ให้เหมือนกัน ต่อไปนะคะ ใส่ point เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ One point เหมือนเดิม อันนี้เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่คำตอบอัตนัยนะคะ เราก็จะมากรอบวางเลยเพื่อความไว แล้วก็ใส่ point ให้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่สีให้กับ Google Form เรานะคะ ให้มาที่ถาดสีตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น Theme Color หรือว่า Background Color ก็ได้ค่ะ เราก็ใช้เป็นสีนี้เลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูวิธีกดส่งนะคะก็แบบนี้ เราก็จะมีให้ใส่อีเมล หรือว่าจะเป็นคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็เป็น short URL นะคะ แบบนี้ก็คือเหมือน Copy ลิงก์สั้นๆ เราสามารถเนี่ย Copy เพื่อที่จะไปวางในให้กลุ่มไลน์ห้องของเรานะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบทดสอบของเรานะคะ เรากด Copy เลยค่ะ หรือว่าจะส่งไปที่อีเมลเราก็ได้นะคะอันนี้ก็กดส่งไปแล้วทีนี้เราจะมาดูในมุมมองของผู้ทำแบบทดสอบนะคะ ให้เรามาที่ Preview ตรงนี้นะคะเราก็ลองทำเลยค่ะชั้นเลขที่นะคะเราก็เลือกคำตอบไปเลยค่ะอันนี้เราก็ใส่นะคะคำตอบที่เราเลือกไว้นะคะแล้วก็ใส่คำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราตั้งเป็น short answer ไว้นะคะ อ่ะเราก็กดส่งเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะมี view score ให้เราดูเรากด view score เลยค่ะ อ่ะแบบทดสอบเราก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ คะแนนที่เราได้นะคะ ค่ะวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำแบบทดสอบนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะจาก Google Form นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ